สดชื่นกันอย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีครับกับเพื่อนๆ เอฟ ซี หน้าช่องทุกท่านด้วยละกันนะเมื่อวานนี้มาครบเต็มระบบจริงๆครับต้อนรับเดือนแห่งความรักกันเลยละกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับสองห้าหกเจ็ดนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะครับสำหรับผลงานหน้าช่องเมื่อวานนี้ไม่ว่าจะเป็นตาหมีแอตเลติโกมาดริดครับหรือแม้กระทั่งทางด้านของลิเวอร์พูลครับเมื่อวานนี้มาครบครับไม่พอแค่นั้นนะครับสำหรับใครที่อยู่ในหมู่บ้านของเราเมื่อวานนี้ครับชุดโครงการอัลบั้มสามเมื่อวานนี้ไม่ว่าจะเป็น พี เอ โอ เค ลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ทางด้านของตาหมีแอตเลติโกมาดริดครับเมื่อวานนี้ยกตีกันไปครับก็ต้องขอแสดงความยินดีครับกับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามากว่าสิบท่านด้วยเมื่อวานนี้ครับโอ้โหมาถูกวันจริงๆครับต้อนรับเดือนกุมภาพันธ์กันเข้าไปเลยเพื่อนส่วนใครที่อยากจะมีโมเมนต์แบบนี้ครับง่ายๆเลยแล้วกันนะครับปัดขวาไปที่หน้าช่องครับจะมีทางเข้าอยู่ครับพร้อมรับเสื้อกีฬาสวยๆแบบนี้นะครับไปใส่กันคนละหนึ่งตัวเพื่อนส่วนค่ำคืนนี้ครับสองทีมหน้าจิ้มประจำค่ำคืนนี้จะมีทีมไหนกันบ้างเราไปดูกันเลยครับเรามาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยแล้วกันครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเวลาตีสองครึ่งนั่นเองครับเป็นคู่ระหว่างครับทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับทีมอันดับที่หกของตารางครับเกมนี้จะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนครับของทางด้านครับบอร์นมัธทีมอันดับที่สิบสามของตารางนั่นเองกันเพื่อนเราดูผลงานก่อนนะครับสำหรับทางด้านของนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยนะตอนนี้นะในการคุมทีมของเดวิดมอยนะครับก็ถือว่าผลงานดีนะครับตลอดห้าเกมที่ผ่านมาเนี่ยไร้พ่ายเลยครับเป็นการชนะสามครับเสมอไหนเสมอกันไปสองเกมเฉพาะในเกมลีกนะครับแล้วก็เกมล่าสุดเนี่ยเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับบุกไปทำได้แค่เพียงเสมอไหนเสมอกันนะครับกับทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับในศึก เอฟ เอ ครับไปถึงสองประตูต่อสองเลยทีเดียวเพื่อนจะพบกับทางด้านนะครับทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างด้านบอร์นมัธนะครับทีมอันดับที่สิบสามของตารางกันเพื่อนสำหรับบอร์นมัธเนี่ยผลงานในเกมลีกก็ต้องบอกว่าสะดุดมาสองเกมเลยนะครับพูดง่ายๆว่าพ่ายไปถึงสองเกมติดเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยบอร์นมัธมีอยู่ยี่สิบห้าคะแนนจากการแข่งขันทั้งหมดนะครับยี่สิบเกมที่ผ่านมาครับแต่ผลงานล่าสุดนะครับก็ต้องบอกเลยว่าบอร์นมัธผลงานดีมากครับถล่มทางด้านของสวอนซีซิตี้ครับในศึก เอฟ เอ ครับไปแบบขาดลอยถึงห้าประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวเพื่อนส่วนผลงานของคู่นี้นะครับเกมนัดแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นทางด้านของบอร์นมัธนะครับที่เปิดรังนะครับทำได้แค่เพียงเสมอไหนเสมอกันกับทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับไปถึงหนึ่งประตูต่อหนึ่งกันเพื่อนก่อนเกมคู่นี้ครับเขายังมองว่าทางด้านของขุนคอนเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเกมนี้บังคับครับจะต้องมีอย่างน้อยหนึ่งตรงครับแฟนๆ happy ครับยังไงคู่นี้ครับถ้าใครได้ติดตามผลงานของทางด้านบอร์นมัธเนี่ยช่วงหลังเนี่ยผลงานค่อนข้างดูดีทีมเวิร์กเนี่ยเล่นค่อนข้างแบบว่าลงตัวเลยทีเดียวครับยังไงวัดใจครับคู่นี้สองมุมครับอย่างด้านบอร์นมัธครับจะบุกไปไม่แพ้เป็นอย่างน้อยกันเพื่อนเรามาดูคู่ต่อมากันเลยละกันครับเวลาตีสามสิบห้าครับยังอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นกันนะเป็นคู่ระหว่างทางด้านเจ้าถิ่นนะครับอย่างด้านวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับทีมอันดับที่สิบเอ็ดของตารางนั่นเองครับเกมนี้จะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนนะครับของด้านปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทีมอันดับที่เก้าของตารางกันเพื่อนเริ่มดูผลงานก่อนนะครับสำหรับวูล์ฟแฮมป์ตันเนี่ยก็ต้องบอกว่าณตอนนี้นะครับรั้งอันดับที่สิบเอ็ดของตารางมีอยู่ยี่สิบเก้าคะแนนนะครับจากการชนะแปดครับเสมอไหนเสมอกันไปห้าพ่ายไปแปดเกมนะครับโดยเกมล่าสุดเนี่ยทางด้านของวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับก็บุกไปอัดทางด้านของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับมาได้ถึงศูนย์ประตูต่อสองครับในศึก เอฟ เอ ครับนั่นเองกันเพื่อนส่วนแกนหลักนะครับวันนี้เนี่ยก็จะขาดทางด้านของเจ้าโกเมนะครับที่ติดโทษแบนทางด้านของซาราเบียครับที่มีอาการบาดเจ็บหวังฮีซานะครับรวมถึงทางด้านของบูบาก้าเตาเล่ด้วยครับที่กลับไปรับใช้ทีมชาตินั่นเองครับเพื่อน ส่วนตัวหลักวันนี้ก็จะเป็นทางด้านโจเซ่ซาครับทางด้านของแม็กซิมิเลียนคิวแมนครับยืนแนวรับมิดฟิลด์แดนกลางเนี่ยจะใช้งานทางด้านของนะครับมาริโอลิเมน่านะครับแล้วก็ใช้หน้าเป้าครับเป็นทางด้านของมาติอุสคุนยาครับลงล่าตาข่ายในเกมนี้กันเพื่อนจะพบกับทางด้านทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างด้านปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้นะครับอันดับที่ เก้า ของตารางครับก็ต้องบอกเลยครับในการคุมทีมของเอริกเทนฮากในฤดูกาลนี้เนี่ยไม่ค่อยเป็นอย่างที่หวังเอาไว้นั่นเองครับตอนนี้เนี่ยมีอยู่ สามสิบสอง คะแนนจากการแข่งขันทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เกมที่ผ่านมานะครับแล้วก็โดยเกมล่าสุดเนี่ยทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับบุกไปเอาชนะทางด้านของนิวพอร์ตเคาน์ตี้มาแบบขาดลอยถึง สอง ประตูต่อ สี่ ในศึก เอฟ เอ ครับนั่นเองกันเพื่อนส่วนสภาพความพร้อมของทีมวันนี้ครับก็จะเป็นทางด้านของอังเดโอนาน่านะครับยืนเฝ้าเสาครับแนวรับเป็นราฟาเอลวาลานะครับยืนคู่กับลิซันโดมาติเนสนั่นเองครับซ้ายเป็นลุคชอนะครับขวาเป็นดาโลครับส่วนแผงแดนกลางวันนี้ก็จะเป็นทางด้านของคอบบี้ไมนูทางด้านของอาเซเมโลรวมถึงทางด้านของบูโน่เฟรนันเดสครับลงเป็นแกนหลักและก็สามประสานวันนี้เนี่ยอเลฮันโดกานาโชครับขวาเป็นแอนโทนีเดอะมุนและหน้าเป้าเป็นลัสมุทฮอยลุนนะครับลงล่าตาข่ายในเกมนี้กันเพื่อนคู่นี้นะครับสถิติในเกมนัดแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นทางด้านของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่เปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับเบียดเอาชนะทางด้านวูฟแฮมตันนะไปได้ถึง หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นั้นเพื่อนและก่อนเกมคู่นี้นะครับกระแสต่างประเทศครับยกมาคู่นี้ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนะครับโอ้โหไม่ต้องคิดเยอะครับเกมนัดแรกตบที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับยังไงวันนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมีคะแนนแน่นอนติดมือกลับบ้านครับยังไงวัดใจเชียงด้านของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเกมนี้สดใสอย่างแน่นอนกันเพื่อนและนี่คือสองทีมหน้ากล้องประจำค่ำคืนวันนี้ครับก็ชอบจัดขัดสวนแล้วกันนะครับส่วนใครที่อยากจะได้แนวทางเพิ่มเติมมาไม่ว่าจะเป็นชุด combo สาม combo สี่เจอกันในหมู่บ้านแล้วกันนะปัดขวาไปพี่หน้าช่องได้เลยกันเพื่อนส่วนค่ำคืนนี้เนี่ยผมขอให้เพื่อนเชียร์บอลให้สนุกครับเฮงๆรวยๆทุกท่านแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ